พวกเราพร้อมแล้ว คู่พระนางร่วมช่องดินเนอร์มื้อหรูนับถอยหลังงานวิวาห์ นับถอยหลังเตรียมเข้าประตูวิวาห์แล้ว สำหรับคู่ของพระนางร่วมช่องอย่างหมากปริญและ คิมเบอร์ลี่งานวิวาห์ของทั้งคู่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กันยายนที่เลคโคโมประเทศอิตาลี ล่าสุดเมื่อวันที่ วันที่ แปด กันยายน ทั้งคู่ได้ควงกันไปดินเนอร์มื้อหรูที่ร้านอาหารดังย่านพระนคร โดยทั้งคู่ได้ปล่อยภาพหวานๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกัน โดยหมากได้เขียนแคปชั่นว่า Slowing down before the big moment we are ready at Kimmy Kimberly หลังจากน้องคิมเตรียมงานมาหลายเดือน ได้นั่งนิ่งๆทบทวนกันบ้างแล้วครับ และคิมเบอร์ลี่ที่ได้เขียนแคปชั่นว่า Celebrating every tiny victory with you forever at Markprin at Nusarabkk.